สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ9วิชาสามัญปี 65 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อที่ 5 นะครับ ไปดูกันเลยเนาะนะครับเขาบอกว่า พิจารณานะครับ <laughs> ตกสระอาเนาะ พิจารณานะครับกำหนดธาตุสมมุตินะครับ 5 ชนิดนะครับ ได้แก่ A เลขอะตอม 25 นะครับ B 29 E 30 นะครับ G 33 แล้วก็ J 35 นะฮะ เขาบอกว่าข้อใดนะครับเป็นไอออนที่มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานหลักสูงสุด แตกต่างจากไอออนในข้ออื่นนะครับ ข้อนี้ก็ต้องอาศัยการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับในการ หาว่านะครับเวเลนซ์อิเล็กตรอนที่อยู่ในรูปของไอออนนะครับจะอยู่ที่ระดับพลังงานที่เท่าไหร่นะครับ งั้นเริ่มจาก A เลยเนาะ A เลขอะตอม 25 นะครับ 25 ก็เป็นพวก transition 10 ตัวแรกแน่นอนนะครับ 10 ตัวแรกเลขอะตอมมันจะอยู่ระหว่าง 21 นะครับ ไม่มีเลขอะตอมตั้งแต่ 21 ถึง 30 เนาะอยู่ระหว่าง 20 กับ 31 นั่นเองนะครับ 25 คือธาตุ แมงกานีสนะครับ ก็ใช้การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบแก่นแก้เฉื่อยเข้าช่วยก็ได้นะครับ ก็ใช้อาร์กอนเนาะจัดเรียงได้อาร์กอนนะครับ CS2 ใช่ไหมครับ 3D5 นะครับเดี๋ยวดูในรูปไอออนเลยเนาะ จัดเรียงในรูปอะตอมก่อนนะครับแล้วค่อยจัดเรียงในรูปไอออน ทีนี้พอเป็นไอออนนะครับ มันเป็น A 2บวกใช่ไหม A 2บวกแสดงว่าเสียอิเล็กตรอนไป 2 ตัวนะครับ พวกโลหะ transition นะครับ เวลาอิเล็กตรอนหลุดออกนะครับ ต้องหลุดที่ระดับพลังงานหลักที่สูงที่สุดนะครับ ถึงระดับพลังงาน 4s จะต่ำกว่า 3D ก็จริงนะครับ แต่อิเล็กตรอนหลุดต้องหลุดตรง 4s นะครับ ยังลบสิ <laughs> จะหายไรเพื่อ ดังนั้น 4s ก็จะไม่เหลืออยู่เลยนะครับ เพราะหลุดไป 2 ตัวนะครับ ดังนั้นเวเลนซ์อิเล็กตรอนในรูปของ A 2บวกนะครับ ก็อยู่ที่ระดับพลังงาน N เท่ากับ 3 นั่นเองนะครับไปไล่ดูตัวอื่นต่อนะครับ D นะครับ D เลขอะตอม 29 ตัวนี้เป็นตัวพิเศษใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเนาะนะครับ copper ใช่ไหม ตัวนี้จะต้องจัดเรียงเป็น อาร์กอนใช่ไหมครับ 4s1 นะครับ 3d10 นะครับ เจ้าตัวนี้ ก็ จัดเรียงพิเศษนะครับ ไม่เหมือนตรง 4s จะบรรจุแค่ 1 ตัวนะครับ เพื่อให้เป็นบรรจุครึ่งเนาะ แล้ว 3D จะได้เป็นบรรจุเต็ม เพราะการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยนะครับ บรรจุเต็มบรรจุครึ่งจะเสถียรมากนะครับ อันนี้คือ D นั่นเองนะครับ แต่เขาต้องการ D 2บวก แน่นอนนะครับ อิเล็กตรอนก็ต้องหลุดออกตรง 4s 1 ตัวแสดงว่า 4s ไม่เหลือละนะครับ จาก 3d10 นะครับ ก็จะเหลือ 3d9 นะครับ ดังนั้นระดับพลังงานหลักที่ เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับ อยู่นะครับ สูงที่สุดก็จะเป็น n เท่ากับ 3 นะครับ ยังไม่แตกต่างเนาะ <laughs> จริงๆถ้าเจอแตกต่างแล้วตอบได้เลยแหละนะครับE เลขอะตอม 30 นะครับ 30R ก็คือซิงค์นั่นเองนะครับ E ตัวนี้ก็จัดเรียงเป็นอาร์กอนนะครับ CS2 นะครับ 3D10 นะครับเป็น E4 บวกเนาะให้ E4 บวก 4 บวกก็ 4 บวกครับไม่เป็นไรนะฮะหลุดออกตรง CS ก่อนเลย นะครับ2ตัว หลุดไปแล้ว2ตัวเนาะนะครับแสดงว่าหลุดตรง D 3D อีก2ตัวก็เหลือ 3D8 นะครับก็ยังเป็น N เท่ากับ3อยู่นะครับยังไม่เจอคำตอบฮะ <laughs> ต่อมานะครับ G นะครับ G เลขอะตอม33นะครับตรงนี้เป็น ธาตุหมู่ A แล้วเนาะนะครับ33ก็จัดเรียงแบบปกติได้เลยครับไม่ต้องจัดเรียงแบบแก่นแก๊สเฉื่อยแล้วก็ได้นะครับก็เป็น2 8นะครับ18 5นั่นเองนะครับ33เนาะ นะครับ2 8 18 5นะครับ ก็ เป็น G 5บวกนะครับแสดงว่ามีอิเล็กตรอนหลุดออกไป5ตัวนะครับก็วงนอกสุดก็หลุดไปเลยนะครับ แสดงว่าระดับพลังงาน
ฮัลโหลค่ะทุกคน เจ้าเข็มนะ
หลักนะครับสูงที่สุดที่เป็นอิเล็กตรอนอยู่ในรูปของไอออนนะครับก็จะอยู่ในที่นะครับ
วันนี้เรามีนัดกันนะคะ
n เท่ากับ3นั่นเองนะครับ n เท่ากับ3โอเคนะครับทีนี้นะครับแสดงว่าจริงๆข้อนี้ก็ตอบได้แหละครับตอบข้อ5นั่นแหละเหลืออยู่ข้อเดียวละนะครับทีนี้มาดูนะครับว่า J 2บวกนะครับมันอยู่ที่ระดับพลังงานที่เท่าไหร่นะครับ ก็35นะครับ35เลขอะตอม35เนาะJ นะครับจัดเรียงเป็น2 8 18นะครับ7นั่นเองนะครับ2 8 18 7นะครับ ก็เป็น J กี่บวกเอ่ย J 2บวกใช่ไหมครับก็แสดงว่าหลุดออกไป2ตัวนะครับก็จะกลายเป็น2 8 18 5เวเลนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็น n เท่ากับ4นะครับข้อนี้จึงตอบข้อ5นั่นเองครับผม